นี่ครับผม ครับผมสวัสดีตอนสายๆครับผมมื้อนี้ก็ขึ้นโคกขึ้นเขาอีกคือเก่าพี่น้องครับ มาหาเก็บผักหวานอีกจักมื้อนึงนะครับ ลองเบิ่งมื้อนั้นก็ทรงมียอดหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งอีกจักเที่ยครับ เอ้าก็ไปติดตามรุ่นน้ำกันครับ เก็บยอดผักหวานกำลังแตกพี่น้องเขาก็ย่างหาตามนี้นะครับ เทิงภูเทิงเขาพี่น้องครับอากาศก็อยากร้อนๆเนี่ย ต้นไม้ก็กำลังโปร่งใบ เอ้าลองเบิ่งพี่น้อง ไปครับผม เอ้าลองย่างหาไปเรื่อยๆพี่น้อง ถ้าคนบ่ขึ้นมาเก็บก่อนก็ สิได้แกงอยู่ดอก เด้ นี่ครับ ยอดงามเติบพี่น้อง พอได้พอได้ เอา พอรุ่นครับแบบนี้ แสดงว่าคนบ่ทันมาหอดเนี่ย นี่ครับอีกต้นหนึ่ง อันนี้ยอดบ่หลาย 2-3 ยอด นี่ครับ ข้างหน้านี่อีกต้นหนึ่งครับ เดี๋ยวขึ้นไปเอาก่อน โอ้ยอดงามอยู่ครับ บ่หลายยอดปานใด นี่ครับผม อีก3 ยอด3 ยอด ยอดบ่หลาย งามอยู่ครับ ยอดบ่ค่อยหลายครับมาทางนี้ ครับ พูนต้นหนึ่ง โอ้หลายยอดอยู่ครับ อันนี้ยอดอวบ นี่ครับผม ยอดแบบนี้งามเลยครับ ต้นหนึ่ง นี่ครับผม เป็นต้นหนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้ งามคักพี่น้องเอ้ย เพียแต่ยอดนี่ไงครับ เอาเก็บครับผม นี่ครับ ยาวๆใหญ่ๆเลยครับ โอ้ย งาม นี่ ยอดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับต้นนี้บ่มีคนมาพ้อโดน มันอยู่กับหลืบหิน โอ้ต้นนี้ นี่ครับผม งามๆเลยครับ ต้นหนึ่ง ต้นนี้ยอดบ่ใหญ่ครับยอดน้อยๆ โอ้ต้นนี้ก็งามครับ นี่ครับผม นี่อีก 2-3 ต้นครับ ต้นนั้น ยอดน้อยอยู่ นี่ครับผม ลัก ขึ้นใหม่ๆ เก็บรถครับ นี่ครับผม นี่ครับ หลายยอดอยู่ อันนี้อ่อนๆเลยครับ นี่ขึ้นใหม่ เหลือไว้ยอดหนึ่ง ทั้งนี้ก็ยอดงามครับ อู้ยอดนี่ นี่ครับผม อวบใหญ่ อันนี้เหลือไว้ครับ โอ้งามๆเลยครับยอดอ่อน เท้งนี่ เก็บมันเลยครับ พวกผักหวานอยู่เรื่อยนะครับคนบ่ค่อยมาหา ช่วงนี้มันอากาศร้อนพี่น้องครับ คนอายุหลายๆก็บ่ค่อยมานะผู้เฒ่าผู้แก่ก็ขึ้นบ่ไหว ถ้าอากาศดีๆนี่เพิ่นมาอยู่ หาไปเรื่อยๆครับ ต้นนี้อ่อนอยู่3ยอด4ยอด โอ้ยมียอดหนึ่ง ยอดหนึ่งก็เอาพูน2ต้นทั้งหน้าพุ่นครับ หลายยอดเลยครับงามเลยครับ นี่ครับผม สุดยอดเลย เก็บครับผม ยอดงามเลยครับ อ่อนมาก นี่ ตักแกงแซ่บเลยครับ นี่ครับผม อู้อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ อันนี้มียอดเดียว2ยอด นี่ครับ นั่นครับอีกต้นหนึ่ง นี่กำลังหย่อนงามเลยครับ อ่อนๆเลยพี่น้อง พูนทั้งหน้า ผักหวานกับต้นน้อยๆแบบนี้เด้อครับบ่มีต้นใหญ่ดอกต้นใหญ่ก็ บ่ค่อยหลาย เป็นผักหวานไฟไหม้ครับ นี่ ต้นนี้ก็งามครับ บ่มีคนเก็บ จากยอดต้นนี่3ยอด โอ้ผักหวานกำลังยอดใหญ่ครับ นี่อ่อนๆเลยครับ งาพุ่น นี่งามๆเลยครับ โอ้แจ๋วแจ๋ว สุดยอดเลยครับยอดใหญ่มาก นี่ครับผม ยอดอวบ งามเลย อีกยอดหนึ่ง สองสามยอดครับ ต้นหนึ่งทั้งเท้งนี่ครับ อู้หลายยอดอยู่ เอา ค่อยๆเก็บไปครับ ผักหวานก็มีไปเรื่อยๆนะครับ พุ่นอีกต้นหนึ่ง เบิ่งก่อน โอ้มียอดอยู่ครับ มีเกือบทุกต้นนะ นี่ งามเลย เอาละนี่ครับผม นี่ครับ 2-3 ต้น งามๆเลยยอดหลายอยู่ครับ โอ้ต้นนี้อยากแก่ไปแล้วครับ ผมมีคนมาเก็บ <laughs> ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ คนเก็บผักหวานหาย มีแต่ผมนี่ละมาอยู่นี่ ช่วงฝนตก นั่นคนหลายครับผม ช่วงอากาศมันดีเนาะ อากาศเย็นๆแต่ ช่วงเช้านี่ก็บ่ร้อนปานใดน้องครับเพราะว่ามัน แดดยังบ่ทันแก่แล้วก็ลมอยู่ตลอด นี่งามๆ เอาเบิดของกินบ้านเฮาครับผม บ่ต้องได้ไปซื้อยาก ถ้า <coughs> มันหาก็พอได้ประหยัดพี่น้องครับ ค่ากับข้าวกับน้ำ ได้หลายก็เอาไปขายพอได้ให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ บ่ได้หลายดอก ส่วนมากผมพอกินนะก็พอแล้วครับ นี่หน่อเพกพี่น้อง นี่จักหน่อยมาเก็บเด้อ กำลังออก หาไปเรื่อยๆพี่น้องลมเย็นๆลมมาแล้วลมมาแล้ว บ่ค่อยร้อนปานใดดอกครับ อันนี้ก็เป็นปลาเต่งลังนะครับถ้าแถวๆบ้านมีปลาชนิดนี้ก็ หากินได้เบิดปีครับผมก็แนวกินกับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามฤดูกาล หน้าแล้งก็มีผักหวานนี่แหละ พอได้เก็บกินหน้าฝนหน้าหนาวไปก็มีหน่อไม้มีเห็ด ครับผม ใช่ละต้นผักหวานคือบ่พอ ใบไม้ก็กำลังปลงพี่น้องครับเริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว คาดว่าเดือนหน้านี่เลยเขียวเบิดนี่แหละ ต้นนี้ ยอดน้อย ยอดแก่ อันนี้ยอดที่ผมเหลือไว้มื้อนั้นครับ มามื้อนี้ก็ยาวขึ้นอีกน้อยนึง เก็บรถครับ นี่แหละ เป็นตาแกงหวานครับผม ยอดน้อยๆนี่ ต้นนี้หลายยอดอยู่ครับ กำลังงาม นี่ อ่อนมาก เดี๋ยวยังไม่เบื้องต้นนี่ครับ มาเก็บข้างก้อนผมเหลือไว้นะครับ บ่ยาวปานใดพี่น้อง ยาวขึ้นมาหน่อยเดียว นี่ครับ กระเพาะแกงนะ เก็บเอา นี่ครับผม นี่ อ่อนเลย ต้นนี้กำลังยอดน้อยๆครับ มียอดเดียว โอ้นี่เด้ครับ หลายยอดเลยครับ ที่ยอดงามๆ เก็บครับผม แดดก็เริ่มร้อนแล้วครับ โอ้ยอด ผักหวานยอดเหลืองครับ งามดี หลายยอด ดอกไม้ เปิดเกลี้ยงต้นเลยพี่น้องเลย นี่ครับ เดี๋ยวต่อไปก็คือที่ได้ปล่อยไว้ครับ ผักหวานก็ได้ ก็คือสิไปหาแนวอื่นก่อน งามเลย เดี๋ยวอีกต้นหนึ่ง งามเลยครับ อู้ หนอดไง อู้ตัวนี้แก่ อ่ะครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายๆแล้วพี่น้องครับ แดด ตอนบ่ายก็เริ่มแก่ เดี๋ยวผมจะย่างออกไปแล้วครับ ย่างหาออกไปทางนอกพุ่นน่ะ เข้าไปทางในคือ สิบ่ไหว แดดร้อนคักพี่น้อง เอ้า เบิ่งผลงานกันก่อนพี่น้องครับ ผักหวานเฮามื้อนี้ นี่ครับผม ผักหวาน ยุบหมดแล้วพี่น้อง แดดร้อน ผักหวานก็ได้ โอ้ย ร้อนวือๆอยู่ ผักหวาน นี่ครับ โอ้ยยอดงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ตาแกงหวานดีครับยอดน้อยๆนี่ มื้อนี้ได้แกงมังใหญ่พุ่นละ กินบ่เบิดแล้วครับผมก็ หาพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับถ้าทุกคนหาพอได้กินส่ำนี้ก็ของในป่าพวกนี้สิบ่เบิดไปพี่น้องครับ สนับสนุนให้ทุกคนหาพอกินเด้อ ถ้าบ่แม่นหน้าเห็ดผมเอาไปขายเด้อครับ <laughs> มันม่วนเก็บเห็ด แล้วก็บ่ฮ้อนพร้อมบรรยากาศดีพร้อมเอ้า เก็บผักหวานก็พอได้กินพี่น้องครับก็สิฝากคลิปไว้หม้องนี้แหละผมก็ย่างลงไปหาออกไปอีกจักหน่อยพี่น้องครับ แต่อยู่ไกลเติบอยู่เด้นี่ ก็เอาไปพบกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม <coughs> สวัสดีครับ นี่นะหาน้ำปูน้ำเขา ย่างไปเรื่อยๆก็ม่วนดีพี่น้อง อู้ผักหวานตัวหนึ่งผมย่างไปเอาก่อน